เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวพามาชมรถ6ล้อสวยๆครับ ของอำเภอปราสาท คันนี้ขายครับ เนื่องจากว่าคนขับ ต้องไปขับล้อวิ่งหินอยู่ที่โรงโม่ทุ่งลงครับ พ่อไม่สบายครับ คันนี้ก็จะเป็นอะไหล่นอกทั้งหมดครับ ในรูปอาจจะไม่สวยครับ ต้องมาดูตัวจริงได้ครับ เครื่องก็จะเป็น HO 7D ครับ 195วนท่อมาแล้วครับ ในตัวเมืองสุรินทร์เพิ่งเห็นคันนี้แหละครับ ที่ท่อดังที่สุดครับ ไม่ได้วนยาวครับ วนแค่นี้ครับ บางคันวนถึงเครื่องครับ คันนี้วนแค่ครึ่งท่อนเองครับ บางคนจะวนไปถึงข้างหลังตัวเครื่องครับ แต่คันนี้ไม่ต้องวนยาวครับ อาศัยเลื่อนท่อพักมาอยู่ตำแหน่งนี้ครับ นี่ครับ เบิ้ลให้ฟัง เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังครับ ท่อฮะมักปูเมืองชนครับ นี่แหละครับ ของดีของอำเภอปราสาทครับ ไม่ต้องวนยาวก็ดังได้ครับ สวยๆครับ คันนี้เจ้าของขับเองครับ ดูแลรักษาดีมากครับ คันนี้ก็จะต่อมาจากอู่ช่างป๊อตครับ อะไหล่นอกทั้งหมดครับ เครื่องก็จะยังอยู่ดีครับ ตัวนี้เป็นปั๊มคันเร่งบนครับไม่ใช่คันเร่งข้าง ไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนคันเร่งข้างครับส่วนมากบางคันจะเป็นคันเร่งข้างคันเร่งข้างอาจจะเร่ง บางทีเดินเบาไม่ได้ครับมันจะดับ บางทีก็เร่งเองเครื่องเดินมันเดินเครื่องไม่เสมอครับ เครื่องไม่เคยมีปัญหาครับไม่เคยเกะ ดูแต่ในรูปไม่รู้หรอกครับต้องมาดูตัวจริงด้วยครับตัวจริงก็อยู่ที่อำเภอปราสาทครับ สนใจก็ทักมาครับ ป้องฝุ่นก็เพิ่งใส่ไปได้ไม่นานครับผมเพิ่งใส่ให้ครับ กันฝุ่นใหม่ทั้งคันครับ เจ้าของขับเองครับ ไม่ได้ขับลายมือครับสภาพก็จะอยู่สวย ครับภายใน คนขับจะดูแลตลอดครับ เช็ดแว็ก เช็ดความสะอาดทำความสะอาดตลอดนะครับ ถามผู้รู้รอบข้างได้ครับคนนี้ขับรถสะอาดมากครับขับรถดูแลดีมาก หมวกนอกครับหมวกนอก โทษทีด้วยนะครับบางทีผมอาจจะพูดตก ไม่เคยพูดครับพอดี FC ขอมาให้เปิดช่อง YouTube ก็เลยจัดให้ครับตามคำขอครับ อาจจะพูดไม่ถนัด แต่ก็จะ พยายามพูดปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ต้องเข้าใจนะครับ คนเขมรครับพูดไทยก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ คันนี้ก็อยู่ที่720,000ครับ ทะเบียนก็เอกสารพร้อมจบครับ เจ้าของขายเองนะครับ พอดีพ่อไม่สบาย คนขับต้องไป ขับ10 ล้อวิ่งหินอยู่ที่ยงหลงครับ ครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังพามาชมใหม่ครับ